สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับอั้มท่าตะโกนะครับ ช่องทางติดต่อผมก็ AMM 3736นะครับ เป็น ID Line แล้วก็เบอร์โทรผมนะครับ 0634974628 นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ มีดหมอน่าใช้นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น มีดหมอรุ่นสร้างกุฏินะครับ หรือว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์2นะครับปลุกเสกนะครับ พร้อมเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์2นะครับ แท้ทันหลวงพ่อแน่นอนนะครับ เป็นรุ่นท้ายๆเลยรุ่นปี 66 นะครับ ก็ตอกลายโดยฝีมือเป็นฝีมือของช่างยิ่งนะครับ ก็ตอกลายสวยงามนะครับ เป็นมีดวัดนะครับ ต่อโค้ดก็เป็นโค้ดตัวนี้ครับ เป็นโค้ดถุงทองถุงเงินนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าเป็นโค้ดถุงเงินถุงทอง นะครับ ก็ จะตอก ตรงนี้จะตอกเป็นพปมแล้วก็ จะมีอยู่2โค้ดด้วยกันก็จะเป็นโค้ดอันนี้ครับ ปุญญากาโมนะครับ ลายก็จะเป็นลายคล้ายกับวาระปกติเลยนะครับ วาระปกติหรือว่าลายหลวงพ่อเดิมก็จะมีลายเสมาครึ่งใบ เสมาเต็มใบน่องสิงหน้าเกี้ยวจักรนารายณ์นะครับ จะมีเลขโค้ด run number นะครับ จะมีเลขโค้ด run number ด้วย นะครับ ไม้ก็จะมี นะครับ ไม้สีดำนะครับ
จะเป็นไม้เสาศาลาหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ไม้สีอ่อนมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นไม้ขนุนตายพายเป็นไม้มงคลนะครับ แล้วก็จะมีไม้ประดู่ไม้พยุงนะครับ แล้วก็ไม้ชิงชันนะครับ สร้างน้อยมากนะครับผม สร้างแบบละ 96 เล่มเท่านั้นนะครับ ตอกเลขโค้ด run number ทุกเล่มนะครับ1ถึง96 ครับ
ใบที่พิเศษ นี่ใบก็จะเป็นใบทองเหลืองก็จะพบเจอได้น้อยกว่าอยู่แล้ว นะครับ ใบทองเหลืองก็จะพบเจอได้น้อย นะครับ มีเลขโค้ด run number ให้ทุกเล่มนะครับ นะครับอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ ก็จะมีพวกใบทองแดงนวะด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นใบรวมมวลสารนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ เมื่อกี้ขึ้นรูป พิธีปลุกเสกไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นใบทองเหลืองนะครับ มาดูลายกันนะครับ ลายแล้วก็ราคานะครับ ถ้าเป็นลายเสมาครึ่งใบนะครับน่องสิงแล้วก็เสมาเต็มใบเนี่ยนะครับ ผมจะเปิดแบ่งเป็นวาระพิเศษเนาะก็เปิดแบ่งพี่ๆในราคาเล่มละ 2,000 บาทนะครับ เลขโค้ด run number ชัดเจนนะครับ ใบขนาด 5 นิ้วนะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะครับ เป็นงานบุญใหญ่ด้วยนะครับ ร่วมสร้างกุฏิหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ หรือว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์2นะครับ ก็จะตอกเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะนะครับน่องสิงก็เป็นน่องสิง3ร่องนะครับ นี่นะครับน่องสิง3ร่อง นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ก็อย่างเงี้ยเล่มละ 2,000 นะครับ แบ่งปันพี่ๆในเล่มละ 2,000 แต่ถ้าเป็นหน้าเกี้ยวกับจักรนารายณ์ก็จะพบเจอได้น้อย นะครับพบเจอได้น้อยเพราะแล้วก็มันเป็นลายที่นิยมด้วยนะครับเพราะเป็นลายที่นิยม นะฮะนี่ นะครับ หน้าเกี้ยวนะครับก็ถือว่าเป็นลายที่ยอดนิยมเลยนะครับโดดเด่นทางด้าน เมตตาบารมีนะครับนี่หน้าเกี้ยวนะครับฝั่งนี้เป็นมงกุฎพุทธเจ้านะครับนี่นะครับนี่นะครับ ก็ตรงนี้ตอก พระเจ้า16พระองค์นะครับจากหัวถึงหางแล้วก็ตอกนาค2ตัวเกี้ยวกันนะครับโค้ดจะเป็นโค้ดถุงเงินนะครับแล้วก็นะครับโค้ดปุญญกาโมนะครับ อรหังพุทโธยันองค์พระนะครับนี่ก็จะเป็นพระเจ้า5พระองค์ตรงนี้เป็นพระคาถามงกุฎพุทธเจ้านะครับนี่เหตุผลที่มีความนิยมก็คือเป็นลายที่ ครบเครื่องนะครับครบเครื่องนะครับ ถ้าเป็นลายมีดที่มีความแรงนะครับเรื่องการถอนขับไล่ต่างๆนี่ก็ต้องเป็นลายนี้เลยนะครับเป็นลายอาวุธนะครับอาวุธเทพนะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่าลายจักรนารายณ์ก็จะมีจักรของพระนารายณ์กระบององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณพระคาถาหลวงพ่อเดิมพระคาถาหลวงพ่อเทศนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระเจ้าอมโลกนะครับดวงตาท่านยม นะครับทุสาวุธนะครับนี่ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนะครับหัวใจเปรตนะครับอันนี้หัวใจพระอภิธรรม นะครับทุสะนะโสจิเจรุนินะครับอันนี้ก็จะตอบว่าสักขะวชิราวุธังเวสสุวรรณสะคถาวุธังยามนัสสะนยนาวุธังอาลวะคสะทุสาวุธัง นะครับก็ถ้าเป็น2ลายนี้ผมจะเปิดแบ่งพี่ๆในราคาเล่มละ 2,500 บาทนะครับก็เป็นลายที่นิยมนะครับเป็นลายที่นิยมแต่วันออกนั้นเขาจะซีนมานะครับไม่ให้ใครรู้เลยว่าลายเป็นลายอะไรไม้เป็นไม้อะไร นะครับ ไม้อาจจะเห็นว่าเป็นไม้อะไรแต่ไม่เห็นว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับอย่างเนื้อทองเหลืองอย่างเงี้ยก็จะแพงกว่าถ้าอย่างเงี้ย 3,000 นะครับพี่ๆนะครับแบ่งปันพี่ๆในราคา 3,000 นะครับแต่ถ้าเป็นเสมาเต็มใบก็แบ่งปันพี่ๆในราคาเล่มละ 2,500 นะครับนี่ถ้าเป็นใบทองเหลืองนะครับ ใบทองเหลืองรวมมวลสารเนาะนะครับแล้วก็นี่เป็นลายใบทองแดง นะครับนี่นะครับใบทองแดงนวะนะครับนี่พี่ดูนะเห็นไหมฮะ สวยๆอย่างนี้ก็ 3,000 นะครับมีเหมือนจะมีเล่มเดียวด้วยนะครับเหมือนจะมีเล่มเดียวด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบรุ่นนี้นะครับ จับจองได้เลยนะครับโอเคครับไปแล้วสวัสดีครับ